กลับมาติดตามข่าวเช้า NBT News กันต่อนะครับ ถ้าใครติดตามข่าวต่างประเทศก็น่าจะทราบแล้วนะครับ ว่าตอนนี้อินเดีย
ครับ
ได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีของเราก็ได้แสดงความยินดีกับนายนเรนทราโมทีที่เข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอินเดียเป็นสมัยที่ 3 ครับ โดยนายเศรษฐาทวีสินท่านนายกรัฐมนตรีได้หารือทางโทรศัพท์กับนายนเรนทราโมที นายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐอินเดีย พร้อมทั้งแสดงความยินดีกับการเข้ารับตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีอินเดียสมัยที่ 3 ติดต่อกัน หลังจากนายนเรนทราชนะการเลือกตั้งครั้งล่าสุดครับ นอกจากนี้ยังได้แสดงถึงความชื่นชมการทำงานของนายกรัฐมนตรีอินเดีย เป็นที่ชื่นชอบและยอมรับของประชาชนชาวอินเดียทั้งประเทศ และก็ประเทศไทยเนี่ยพร้อมทำงานร่วมกันเพื่อความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองประเทศครับ โดยนายกรัฐมนตรีอินเดียเชื่อมั่นว่าจากนี้ทั้งไทยและอินเดียจะคงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างกัน พร้อมตอบรับเข้าร่วมการประชุมบิมสเต็กในเดือนกันยายน 2567 ที่ประเทศไทย โดยเชื่อว่าจะเป็นโอกาสพัฒนาความร่วมมือระหว่างกัน รวมถึงเพิ่มพูนความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจด้วยครับ ขณะที่ในปีนี้นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยมีกำหนดการเดินทางเยือนอินเดียอย่างเป็นทางการ เพื่อหารือความร่วมมือระหว่างภูมิภาค และความร่วมมือในกรอบบิมสเต็กด้วยครับ